สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันช่วงใกล้ค่ำนะคะ และคิดว่าทุกคนน่าจะวางมือจากภารกิจทุกสิ่งทุกอย่าง เข้าครัวทำกับข้าวมื้อเย็นกันแล้วนะคะ และหลังจากนั้นก็คงได้พักผ่อนกันแล้วเนาะ สำหรับ บางคนก็อาจจะยังติดภารกิจอยู่ ก็ขอส่งกำลังใจให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ และขอมีความสุขกันทุกคนนะคะ และวันนี้มีพันไม้น่ารักมาฝากอีกแล้วค่ะ เอาใจคนที่ชอบต้นไม้ขนาดเล็กนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ พันธุ์อโลคาเชีย แบล็คเวลเวทค่ะ เป็นที่รู้จักของทุกคนบ้างไหมคะ และเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าค่ะ อโลคาเชีย แบล็คเวลเวท จะมีถิ่นกำเนิดในเขตร้อนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เขาจะมีลำต้นแตกเป็นแขนงและเง่า ลำต้นเขาจะมีความสูงประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร เห็นไหมคะว่า เขามีไซส์ที่ มีขนาดเล็ก น่ารัก ถูกใจคนที่ชอบ ต้นไม้ขนาดเล็กไหมคะ นี่แหละค่ะ เอามาฝากโดยเฉพาะเลยนะคะ เขาน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนลำต้นเขาจะมีสีอ่อนนะคะ ดูแล้วน่าถนอมมากๆเลยค่ะ น่ารักเนาะ แบล็คเวลเวท จะมีลักษณะใบเป็นใบเดี่ยวค่ะ ขอสัมผัสนิดนึงนะคะ จะมีความหนา ผิวเขาจะด้านนะคะ และดูสีเขาสิคะ เป็นสีเขียวเข้ม และมีความลึกตื้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ สัมผัสดูจะรู้สึกเลยค่ะ และเขายังมีขน เป็นกำมะหยี่ปกคลุมตลอดทั้งแผ่นใบด้วยนะคะ ขนเขาอาจจะทำให้แพ้ระคายเคืองได้ด้วยค่ะ ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะคะ สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ดูเขาอยู่ทรง แผ่นใบหนามากเลยค่ะ และดูใบเขาสิคะ มีความสวยงาม นึกหลงรักกันบ้างหรือยังคะ เป็นเพราะว่าชอบเขาแล้วนะคะ ถึงได้เอากลับมาบ้าน ใบของเขา จะกว้างประมาณ หก เซนติเมตร และมีความยาวประมาณ แปดถึงสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เขาจะชอบน้ำปานกลางนะคะ คืออาจจะลดเขา วันเว้นวันก็ได้ค่ะ แต่อย่าปล่อยให้ดินแห้ง แต่น้ำก็ไม่ควรแฉะเกินไปนะคะ อาจจะทำให้รากเน่าได้ค่ะ ส่วนดินเขาจะชอบดินที่มีซากใบไม้ มีอินทรีย์วัตถุนะคะ ชอบแสงแดดลำไร หรือแดดอ่อนๆนะคะ ไม่โดนแดดโดยตรงด้วยนะคะ ไม่งั้น ใบอาจจะไหม้ได้ค่ะ เห็นความน่ารักเขาแล้ว นึกรักกันบ้างไหมคะ เขามีความน่ารัก มีใบที่สวยงามโดดเด่นมากๆเลยค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ด้วยวิธีการแยกกอ และการเพาะเมล็ดค่ะ ดูเส้นใบเขาสิคะ คมชัดมาก และนี่ค่ะ ใบนี้ยิ่งเห็นความ ลึกตื้นของ แผ่นใบเลยนะคะ อยากสัมผัสเขาอีกจังเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ ความคมชัดลึก สัมผัสแล้วรู้สึกเลยค่ะ เขามีความนุ่มมือด้วยนะคะ รู้สึกรักเขามากๆเลยค่ะ เขาดูเป็นพันไม้ที่แบบ มีความน่ารักอยู่ในตัวนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ รู้สึก เห็นความน่ารักเขาไหมคะ เราสามารถเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยต้นไม้ภายในบ้านได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะวางไว้ที่มุมรับแขก ห้องนอน หรือโต๊ะกินข้าว จะเพิ่มความสวยงาม และสร้างบรรยากาศขึ้นได้เลยค่ะ และนอกจากสร้างบรรยากาศความเป็นธรรมชาติและ ยังช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ อโลคาเชีย เป็นไม้ในเขตร้อน ปลูกง่ายโตไว มีใบที่สวยงาม คล้ายรูปหัวใจดวงใหญ่นะคะ เห็นแล้วหลงรักเลยค่ะ แทนหัวใจทุกดวงให้กับทุกคนเลยนะคะ ใบเขาจะมีความงาม สวยเป็นพิเศษเลยค่ะ ลักษณะใบจะแตกต่างกันไปตามขนาด ลวดลายและสีของใบนะคะ เขาเหมาะที่จะเป็นไม้ประดับ นำไปตกแต่ง เพิ่มสีสันให้บ้านและสวนได้เลยค่ะ ใบเขาจะมีลักษณะคล้ายรูปหัวใจชัดเจนมากๆเลยนะคะ และมีลวดลายที่คมชัด โดดเด่นมากๆเลยค่ะ อยากเอามาฝากทุกคน รู้จักกันในวันนี้แล้วรู้สึก ต้องรีบตามหากันเลยใช่ไหมคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ น้องๆสามารถเอาเขากลับบ้านได้ค่ะ และค่อยๆเลี้ยงเขาให้โต ได้สวยงามด้วยตัวเองเลยนะคะ ส่วนต้นนี้เขายังเล็กอยู่ และได้จัดกระถางให้เขาได้อย่างกว้างขวาง เพื่อที่จะรองรับให้เขาโตและแผ่ใบให้สวยงามเป็นพุ่ม อยากเห็นความสวยงามเขามากๆเลยค่ะ พอแค่ให้ดูแค่นี้ก็รู้สึกว่าเขาสวยเลอเลิศเพอร์เฟกต์แล้วนะคะ โอเคค่ะ รักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ และจะเอาคลิปดีๆมาฝาก เอาพันไม้ดีๆสวยๆมาฝากอีกค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย